ข่าวดีเกษตรกรฟังด่วนเลยนะคะธกสเคาะจ่ายเงินเกษตรกรแล้วนะคะจะโอนเงินให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มใดที่ได้เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะก่อนรับชมแม่บุ๋มก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มอีกแล้วนะคะมื้อนี้กะซิมาบอกข่าวดีนะคะกะสิแบบหัวหยุ่งหัวหยองหน้าขาวแห้งได้มื้อนี้เพราะว่าเพิ่งกลับกลับมาจากบ้านนะคะกลับมาจากเดชอุดมแล้วที่นี่ลืมเอาหวีมามันเนี่ยหวีก็มีอันเดียว <laughs> ผู้ใดใจดีส่งหวีใหม่ใส่ในเด้อ นี่นะคะมื้อนี้กะสิมาบอกข่าวดีเนาะเกี่ยวกับ การจ่ายเงินของเกษตรกรนะคะ กะผู้ใดนะคะที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะบอกไทยแน่เราเนี่ยชาวสวนยางพารานะคะตอนนี้พาณิชย์เคาะจ่ายเงินชดเชยโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังงวดที่หนึ่งแล้วนะคะของโครงการรายได้ปีสองนะคะมีส่วนต่างกิโลกรัมละยี่สิบหกสตางค์นะคะซึ่งจะจ่ายให้กับเกษตรกรที่ระบุวันเพาะปลูกนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนหกสามและคาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนหนึ่งธันวาคมหกสามนะคะโดยจะจ่ายเงินในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะส่วนรายละเอียดนะคะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะคะเดี๋ยวหนูอ่านให้ฟังเด้ออาจจะอ่านผิดบ้างถูกบ้าง <laughs> ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าข้างบ้านเขาเสียงดังอ่ะ จะพยายามพูดให้มันกลบเสียงเพลงนะคะกลัวติดลิขสิทธิ์เนาะโอเคค่ะในวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนหกสามที่ผ่านมานะคะนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะคะรองอธิบดีรักษาการอธิบดีกรมการค้าภายในในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังและการชดเชยส่วนต่างราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับหกสิบสี่ งวดที่หนึ่งนะคะซึ่งเป็นงวดแรกของโครงการประกันรายได้มันสำปะหลังปีสองนะคะโดยจะชดเชยส่วนต่างให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรและระบุวันเพาะปลูกนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะคะในก่อนวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะคะในราคากิโลกรัมละ ศูนย์จุดสองหก บาทนะคะก็คือยี่สิบหกสตางค์นั่นแหละนะคะซึ่งเป็นส่วนต่างจากราคาเป้าหมายที่กำหนดไว้นะคะอยู่ที่ สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะโดยราคาตลาดหัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้งอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขณะนี้ก็เฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ สองจุดสองสี่ บาทนะคะ สองบาทยี่สิบสี่ สตางค์นะคะสำหรับราคาตลาดเพื่อใช้ในการคำนวณส่วนต่างนะคะได้นำราคาที่ซื้อขาย จริงในตลาดจาก ห้า แหล่งผลิตนะคะ ได้แก่กรมการค้าภายในนะคะ ราคาเฉลี่ยย้อนหลัง สามสิบ วัน ในแหล่งผลิตสำคัญ สิบสี่ จังหวัดนะคะ ก็จะได้แก่ นครราชสีมา กำแพงเพชร ชัยภูมิ กาญจนบุรี อุบลราชธานี สระแก้ว นครสวรรค์ เลย กาฬสินธุ์ อุดร บุรีรัมย์ ขอนแก่น ฉะเชิงเทรา ลพบุรีนะคะ ราคาสมาคมชาวไร่มันสำปะหลังแห่งประเทศไทยจาก สิบสี่ จังหวัดนะคะ แล้วก็ราคาสมาคมแป้งมันสำปะหลังใน สิบ เขตพื้นที่จังหวัดนะคะ จำนวน ยี่สิบเก้า จังหวัดเลยนะคะ แล้วก็ราคาสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและราคาสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกด้วยนะคะ โดยนำมาถ่วงน้ำมันในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้นะคะ การจ่ายเงินส่วนต่างจะจ่ายในวันที่หนึ่งของทุกเดือนนะคะ เป็นเวลา สิบสอง เดือนนะคะ โดยจะจ่ายงวดแรกในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็วันนี้ก็อีก สองสาม วันก็จะได้แล้วนะคะ จะจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงเลยนะคะ โดยเกษตรกรหนึ่งครัวเรือนจะได้ใช้จะใช้สิทธิ์ได้หนึ่งครั้งนะคะ โดยการคำนวณผลผลิตที่ได้รับการชดเชยนะคะ ได้ใช้ปริมาณผลผลิตต่อไร่ย้อนหลัง สาม ปีนะคะ ก็ ตั้งแต่ปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง นะคะ ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ เท่ากับ สามพันสี่ร้อยสิบเก้า กิโลกรัมต่อไร่นะคะ คูณด้วยจำนวนไร่ตามที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ แต่ไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งร้อย ตันเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ฟังไม่บุ๋มแล้วไม่เข้าใจนะคะ ฟังหรืออาจจะอ่านเร็ว อาจจะพูดเร็วไปหน่อยเดี๋ยวบุ๋มจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างให้นะคะ เพื่อที่จะให้พี่น้องเนี่ยไปอ่านเองก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แสดงความยินดีกับชาวเกษตรกรชาวสวนยางกันด้วยนะคะ จะได้รับเงินขอให้ได้รับเงินกันทั่วหน้าเลยนะคะ ใครที่แจ้งเก็บเกี่ยวก่อนวันที่หนึ่งธันวาคมก็ขอให้ได้รับเงินกันทั่วหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ